พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณทรงเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อผู้ป่วยที่ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณเสด็จไปยังวัดธาตุทองพระอารามหลวงเขตวัฒนากรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้การทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้จัดโดยชมรมจุฬารัชประภาเทิดพระเกียรติเพื่อเพื่อผู้ป่วยที่ยากไร้ฝ่ายสวัสดิการสังคมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยร่วมกับวัดท่าทองพระอารามหลวงได้เงินสมทบเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันห้าสิบสาม บาท